สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูหนอนด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือที่ซื้อมาจากสยามบีเทิลนะครับ เรามาดูกันเลย วิธีการแคะก็ไม่ต้องแคะแรงนะครับ อาจจะไปโดนหนอนด้วงทำให้หนอนด้วงตายได้นะครับ หรือไม่ก็เทมาเบาๆครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับคือหนอนด้วงคีมฟันเลื่อยเหนือครับ L2 จะเข้า L3 แล้วนะครับ นี่ แบบนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย